กะทิตีนไก่เลือดหนึ่ง ตีนไก่เลือดตรงนี้เด้อที่เขียนแล้วเลยที่สั่งแล้วนี่อยู่นี่เด้อ นี่ขอกลับบ้านก่อนได้ไหมขอกลับบ้านหาบ้านนี่มีบอลเต็มเลย
นี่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 ได้เลยได้เลยตีนไก่น้องเขาประกันนี่
ตีนไก่เป็นน้ำยาป่าในหนึ่งชุดของน้องป่าคะ
โต๊ะห้าครับ
อ่ะในโต๊ะห้าค่ะ โต๊ะห้าค่ะพี่
ป่าเนาะ
จ้ะ น้ำยาป่าในหนึ่งชุดแล้วก็เป็นไก่ใส่เลือดสองก้อน ค่ะ อะไรวะไก่ใส่เลือดสองก้อนนี่สองชุดเนาะจ้ะไก่ใส่เลือดสองก้อนสองชุด โอเค เดี๋ยวเด้อเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ทำให้อะไรก็ไม่รู้ ถุงใหญ่เบอร์เลย
เอาน้ำยาไก่มาเติม
ไก่ไม่มีเติมจ้ะไก่จบ
<laughs> หยอกหยอก
ไก่จบไก่จบ
หมดแล้วจบเลยใช่ไหม
กะทิมีป่ามี
สิบแปดสิบ
จบแล้วจบเลยน้ำยาไก่นะ
ยกเว้นไก่
ตอนนี้หมดไปแล้วสามหม้อ เรียบร้อย จบคลิปวันนี้
ค่าตีนขายตีนเท่าไหร่สามพันยี่สิบจ้ะ
สามหม้อนี่หนักร้อยกิโลได้หมดเกลี้ยง
ยี่สิบ หกสิบแปด
ป้าตีนเห็น ยัง ตีนตีนเห็น อีกจุดหนึ่งเนาะ อันที่ใส่
ใส่เลือด
เพิ่มตีน
อัน
สามใช่ไหม สามแล้วจ้ะพอไหมพอเนาะ
ใส่เลือดสอง อ๋อเพิ่มตีนไปอีกใช่ไหม
ไก่เป็นเลือด
เออร้อยสี่สิบเป็นร้อยหกสิบบาท
ตีนไม่ได้เพิ่มนะตีนแค่สามอันนั้นลูกก็เลือดสองไหม หนูชุดนึงอ่ะ
ก็ชุดหนึ่งก็นี่ไงมันก็รวมกันหมดนี่ไง
โอเคโอเคเออโอเคโอเค
ใช่ชุดของเขาไง สามนั่นก็
ไม่จ่ายแล้วมั้งฉันก็ไม่รู้กันตักอย่างเดียว
เอา
ไม่ได้โม้เห็นลูกค้าเลยแหละ เป็นอะไรตักอย่างเดียว
กะทิโต๊ะกะทิหวานในโต๊ะโต๊ะหกเนี่ยโต๊ะเนี่ย โต๊ะอะไรเนี่ย เนี่ยเขียนในนี้เขาลืม ไม่ใช่เนี่ยเนี่ย โต๊ะหก
อันนี้อะไรเนี่ยว่ามา
อันนี้เป็น โต๊ะเจ็ดเป็นน้ำยาไก่ในเลือดสองไก่ในเลือดสอง ไก่ในเลือดสอง
จะรู้ได้ไง
ไก่ในเลือดสอง โต๊ะเจ็ดไก่ในเลือดสองค่ะไก่ในเลือดสอง แล้วก็เป็นไก่หวานตีน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โต๊ะเจ็ดแล้วก็เป็นไก่หวานตีนไก่ไก่หวานตีนไก่ โต๊ะเจ็ดไก่หวานตีนไก่ เดี๋ยวขออนุญาตพี่ติ๋มขอถ้วยหน่อยค่ะขอถ้วยหน่อยค่ะ
มาดีกันหรือ
เป็นน้ำยาป่าไก่ตีนในป่าตีนไก่ เน้นป่า ป่าไก่ตีนในเน้นป่า
ปลาไก่ตีนในเน้นปลา เครื่องใน
สั่งอย่าง มีด้านหน้านะคะ
ตีน ตีนด้วยตีนด้วย
จ้ะเดี๋ยวหั่นก่อน กะทิตีนสะโพกจ้ะขอบคุณมากพี่
งั้นหนูสั่งกลับบ้านด้วย
ได้ลูกได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นน้ำยากะทิตีนสะโพกกะทิตีนสะโพก
ที่ตีนสะโพก
จ้า
ยังยังค่ะยัง
สั่งเลยลูกสั่งเลย
ก็ ปลากะทิ
อันนี้จะเป็นน้ำยา
ตีนไก่
อันนี้จะเอากลับบ้านนะคะ มีเป็นไก่ตีนหนึ่งชุด
ก็ เลือดสอง
ไก่ตีนในเลือดหนึ่งชุดของใครคะ
แล้วก็โค
นี่เด้อพี่เอาผักยัง เอาผักได้แล้วเนาะขอโทษขอโทษพี่คิวมันยาว
โคโคโค น้ำยาน้ำยา
บอกเขาว่ากินแค่แค่สะโพกอันเดียวนะสะโพกรุ่นเล็กไม่ต้องโอเค